ไอ้ที่มันเป็นเต้าหลินไหมเนี่ย
เออ โอ้โหเฮียมึงปีนอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห
What the fuck
ไม่เอาเมืองล้างแล้วนะ
เมืองเนี้ยเอาป่ะ
พี่พาลงเลยผมได้หมด
เนี่ย ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่กับ Cyber Hunter เหมือนกูเหงาเลย
โอ้โหพี่ตีหนึ่งของผม
จริงป่ะ
บนหลังคาเลย
เดี๋ยว เจอแต่ปืนลูกซอง จะงานเข้าเอานะ
ผมมาจะงานเข้า
เดี๋ยว โอ้โหเจอละ ไม่ตาย สามดิมันจะตายแล้วโบอส
อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า แต่
สวยงามสวยงาม หลังพี่มาหลังพี่มี เอา เป้งก็ให้
เออ เออโดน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 
แบมแบมแบม อยู่ไหนวะ
อุ้ยพี่ท้าผมร่วง แบมชุบหน่อย
What เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ตายหรอไอ้ห่า แบมช่วยโบ๊ทหน่อยดิ
คำเนื้อมาก พี่แบมมีเสาฮิวป่ะพี่เฮ้ยมี
พี่มี จุดตรงไหนวะน่ะ
เฮ้ยพี่ท้าตรง พี่แบมตรงประตูหน้าผมเลย
ตาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนวะ
ทิศ270พี่หน้าผม
ไปไหน ไปไหน
ตั้งบังเกอร์อยู่
เออล่วงที
ขอดิ จะหมดจะหมดจะหมดขอข้าวหน่อยข้าวหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนไปโดนอุ้ยอุ้ย จากก็มาในบ้านนะผมปิดประตูอยู่
ตายตาย
พี่คิด
จ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเหี้ย แบมช่วยโบ๊ทหน่อย
พี่แบมอยู่ ในห้อง ห้องนี้ล้างล้าง อยู่นี่ พี่แบม
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ปืนลูกซอง
ทำไมพี่
มันยิงหลายนัดจังอะดูดิโอ้โหไม่แรงเลยอะโอ้โหยังไม่เล่นอีกแล้ววานเพชฌฆาตอะไรเนี่ย
ตอนเนี้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงหัวใจตัวเองเต้น
เยเดอร์
ผม
ไม่จะตายแล้วพี่ดูเลือดผมดิ
สอง ที่สอง
ฮะ
หอคอยหายเองดูดิตรงผมอะมันกระพริบกระพริบแล้วมันหายเลยเนี่ย
เออมันหายเองมันมีเวลามันมีเวลาอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เจอคนพี่เจอคน
ไหนไหนไหน
หายจาก เรา
ล่วงล่วงล่วง
ไปเลยเหรอแล้ว
บอกเลยปืนนี้ ยิงนี่อย่างกับแบบแฮกอะเฮ้ยไงวะ
ตาย ตาย
บนหลังคา ระวังเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ยิงโดนหัวก็ไม่ร่วง
จบไม่ได้ทีไม่เต็มใจ ทีไม่เต็มใจอ่ะ
แบมแบมแบมช่วยโบ๊ทหน่อยลูก
ช้าจ้ะ ได้ป้อมหนึ่งได้ป้อมหนึ่งได้ป้อมนึงได้ ป้อมได้ป้อม
แยมครับ
โดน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  ตาย
เฮีย
ตายเลย
ลงมาข้างล่างก็ได้พี่เดี๋ยวผมเปิดหายตัวให้
ผมโดนแล้วก็แอคที่หกครับแอคที่หกแอคที่หกที่สี่อ่ะ นี่เป็นตัวทีเดียวแตก
ดาว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อะไร ไม่ได้มี
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ มึงไม่ต้องชุบกันมึงไม่ต้องชุบกันไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ย
ที่ตัวย้อน ราคาเจาะเกาะ
พี่รัดบ้านหน้าพี่เลยตรงข้ามกันอะหน้าโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โอ้ มึงอะไรของมึงล่ะ
ครับผม
อยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยอย่าเราเนี่ยเรา
เหมือนอยู่ใกล้ๆพี่เลยวะ
ตาตัวนึง
ล้ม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 พี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง
เดี๋ยวผมดูบนหลังคาให้
โอเค
ตอนนี้นะนี่นะ ว่าใครยิงสันอะ
แบมลุกขึ้นมาตั้งเสาฮิวเลยมันมีตัวมาทางพี่ตัวหนึ่ง
ตายตายตาย
สวย ตัวในบ้านเหรอ
ไอ้บ้าอุ้ย
เก็บเก็บหมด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 
แตกแล้วใช่ไหมพี่
สวย แตกละ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลูกกระสุนหมดแล้วอะ
วงไกลนะพี่
ไม่ได้มา
ไป ได้มาละ วิ่งก่อนเลยวิ่งกันก่อนเลย
ผมวิ่งมารอ วิ่งมารอแล้ว
ของบางมากกว่าขนาดโดนไปจุดไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าใครได้ไข่
เหลือ22คนเองจัดไป
เอ้า
ไม่ต้องแล้วพี่ป๊อปเรียกว่าจบเลย
เอาพี่ไต่ขอบหมอก
มาแล้วพี่ฟังฟังฟัง
ไปต่อยาวๆเลยไปหมอกไหนเฮ้ย เฮ้ยมีคน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนผมโดนผมโดน
เอ้ยยางยางยางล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 ง ยางแบน
โอ้โห ผมโดนตายตายตาย ตาย
แบมแบมตั้งฮิวตั้งฮิว
ตั้งอะไรล่ะตาย
มันไปไม่ได้อะ แห้งเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยละกันนะจ๊ะ
Okay.